สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ ถือเป็นคลิปแรกของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำปี 2566 นะคะ เราต้องขอสุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year ด้วยนะคะ มาขอตั้งจิตให้เป็นสมาธิอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ มาดูกันว่านับตั้งแต่ การอ่านคลิป การเข้ามาเจอคลิปในวันนี้ไปจนอีก1เดือนจะมีสิ่งใดเรื่องใดข่าวดีใดเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันศุกร์บ้างนะคะ ใบแรกโอ้โหใบแรกมาก็เป็นเดทเลยอะ จะทำอะไรช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวการเดินทางอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยระมัดระวังแต่ว่าเดทมันหมายถึงลักษณะของการจบแล้วเริ่มต้นใหม่คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน หรือในเรื่องของความสัมพันธ์คือจบแล้ว เริ่มต้นใหม่มันมีสิ่งดีๆที่กำลังจะรอคุณอยู่เบื้องหน้านี้นะคะQueen of Pentacles คุณมีเป็นลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าสวยเลิศเชิดหยิ่งอ่ะเป็นคนที่ภูมิฐานดูดี ใช้ของแพงใช้ของแบรนด์เนมก็ได้นะคุณเป็นลักษณะของคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน คุณ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมีมรดก มีทรัพย์สิน มีความมั่นคง เงินกำลังจะ มั่นคง เงินกำลังจะเข้ามาสิเหรียญเงินเหรียญใหญ่มากเลยนะ คนที่เกิดวันศุกร์จะมีความ โชคดีในเรื่องใดอีกพี่ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะนับตั้งแต่วันนี้ไปอีก1เดือนความโชคดีใดที่คนเกิดวันศุกร์กำลังจะได้พบเจอ มาโอ้ย8ไม้8คทาเนาะเป็นลักษณะของงานที่กำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณใครที่ออกจากงานตกงานรองานอยู่งานกำลังจะเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทาง หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของร้านธุรกิจแฟรนไชส์คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะขยับขยายเพิ่มงานเพิ่มสาขา งานที่เพิ่มขึ้นสาขาที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงเงินที่กำลังจะเพิ่มขึ้นนะคุณจะเนี่ยมีความมั่นคงมาจาก ในเรื่องของการเงินมาจากเรื่องของงาน นะ ดูกันต่อนะคะคนเกิดวันศุกร์ 5ดาบ งานเยอะก็มีเรื่องให้ปวดหัวเป็นเรื่องธรรมดา มีปัญหาให้ต้องแก้ไขเป็นเรื่องปกติเนาะ อยากให้คุณใช้ ความสุขุม นุ่มลึก อย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้สติในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องใดๆ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ถ้าคุณมีสตินะคะ10ถ้วย ถ้วยหมายถึงความสุข ความรัก ความสมบูรณ์ ความสมหวัง นี่มาถึง10ถ้วย หมายถึงความสุขที่คุณกำลังจะได้รับ ได้รับจากครอบครัว ได้รับจากญาติพี่น้อง พ่อแม่เพื่อนฝูง ลูกหลาน คุณจะได้อยู่อย่างแบบ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ครอบเป็นแบบครอบครัวใหญ่ อยู่อย่างมีความสุขด้วยนะคะ จะมีทรัพย์สินมรดกเงินทอง เข้ามาหาคุณThe Empress โอ้ The Empress คุณ สมหวัง คุณเป็นลักษณะของคนที่มีลักษณะของความเป็นแม่ ไม่รู้ว่าไพ่ใบนี้จะโป๊หรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงนี้ทาง เขาเรียกว่า ทาง YouTube เขาค่อนข้างเข้มงวด เดี๋ยวนะ เราขอเอาอะไรมาปิดไว้หน่อยดีไหมนะ นี่ละกันนะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ใครที่รอการตั้งครรภ์มีบุตร คุณมีเกณฑ์กำลังจะตั้งครรภ์ คุณมีเกณฑ์กำลังจะมีลูกมีบุตรนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณมีลักษณะของความอ่อนโยน เมตตา เป็นลักษณะของคนที่เป็นแม่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น คิดถึงคนอื่นมาก มาก่อนตัวเองเสมอ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะสำเร็จในเรื่องของงาน ในเรื่องของความก้าวหน้า ความมั่นคง การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง Empress เขาหมายถึงราชินีเนาะ หมายถึงคนที่แบบอยู่บนกองเงินกองทองอะ มั่งมีสีสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายอะ ประมาณนี้นะคะ ดูกันต่อนะคะ คนเกิดวันศุกร์ 8ดาบ แต่คุณเองก็ยังมีเรื่องให้ต้องคิด แบบนี้ดีกว่า มันเป็นปัญหาที่แบบยังแก้ไขไม่ได้อะ มัน ดาบมันหมายถึงความคิดเนาะ เหมือนคุณมืดแปดด้านในช่วงเนี้ย ยังหาทางออกกับปัญหาที่เจอไม่ได้สักทีเนาะ จริงๆทุกปัญหามันมีทางออกนะคะ มันมี ทางออกแต่ว่า เหมือนเรายังมองไม่เห็นน่ะ เรายังหาทางออกนั้นไม่เจอนะ ช่วงนี้นะคะ ปัญหาทุกอย่างทุกคนทุกอาชีพมันก็มีปัญหาให้ต้องคิดให้ต้องแก้ไขนะคะ มันเป็นเรื่องปกติเนาะปัญหามีมาให้แก้นะคะ ไม่มีปัญหาสิแปลกแสดงว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ Page of Cup เป็นเรื่องของข่าวดีข่าวดีในเรื่องของที่สิ่งที่คุณรออยู่ คุณกำลังจะได้รับข่าว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักเรื่องของความสุขกำลังจะเข้ามา หรืออาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดไม่ตกอยู่นี่ก็ได้นะคุณกำลังจะได้แบบได้รับข่าวที่จะเข้ามาช่วยทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย ข่าวอาจจะมาจาก คนที่ดูสุภาพอ่อนโยน คนที่ดูเป็นมิตรเนี้ยเขาจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ขออีก2ใบนะคะ คนเกิดวันศุกร์Eight of Wands คุณกำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆได้ในเรื่องของงาน มันเป็นลักษณะของเรื่องของความคิดเนี่ย ความคิดคิดได้คิดออกเนี่ยปัญหาที่คุณเจออยู่เนี่ย เมื่อคุณได้รับข่าวนี้แล้ว คุณรู้อะไรบางอย่างแล้ว คุณจะแก้ไข ในสิ่งที่คุณเขาเรียกว่าติดค้างคาอยู่ในใจเนี่ย มันจะได้รับการ คิดได้เนาะหรือในเรื่องของงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ มันเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือจะเป็นเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะKing of Pentacles ดูสิ มาทั้ง King มาทั้ง Queen เลย ดูสิ การเงินของคุณจะมั่งคั่งมั่นคงมากนะ เนี่ย มาจากงาน มาจากความสำเร็จ มาจากนวัตกรรมใหม่ที่คุณคิดได้เนี่ย มันจะส่งผลมาให้เงินของคุณมั่นคง มั่งคั่ง เป็นระดับเศรษฐีเลยอะ่ะ คือ King นี่เขาเป็นแบบ เหรียญใหญ่ที่สุดแล้วอะ่ะ King เหรียญ เป็นลักษณะของคนที่มีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน เป็นแบบร้อยล้านพันล้านเลยนะ ไม่ใช่แบบเงินแสนธรรมดานะ อันนี้เป็นลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอย่างมาก เงินโชคลาภในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ อาจจะมาจากงานที่คุณกำลังคิดอยากทำงานที่พุ่งเข้ามาสาขาที่คุณเปิดเพิ่ม มันจะเสริมเข้ามันจะสร้างงานสร้างเงิน ให้คุณเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น มั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงิน มั่นคงอย่างมากเลยแล้วเนี่ยดูสิ เป็นลักษณะของเนี่ยไพ่คู่ คิงกับควีนความมั่นคงในเรื่องของเงินนะคะ โอเคนะคะ คนเกิดวันศุกร์เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอให้รับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ อันไหนที่ดูแล้วติดขัดเขาขอให้ที่ไพ่มาเตือนมาบอกมาให้เราระมัดระวังตนเองนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังและช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณค่ะ Happy New Year นะคะ